สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะ Dear ก็จะมาทำเป็น สโล vs ไม่ slow นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ จะเป็นของแท้นะคะ ไปดูอันที่หนึ่งแล้วเรามาหาผู้ชนะกันนะ คู่แรกนะจะเป็นนี่ นี่นะคะสองชิ้นนี้ อันนี้นะ อันนี้ก็ชนะไปนะคะ เป็นอันนี้นี่ ชนะไป โอเค เดี๋ยวมาดู หนึ่ง สองสามอันนี้ก็สโลกว่านะ ขอซูมนิดนึงให้มันใกล้ๆ มาหนึ่งหืมเอาใหม่นะมันเสมอ แบบให้ดูเนื้อใกล้ๆเลย แป๊บ ไอศครีมได้นะ รองเท้าได้ เป็นเอาเป็นนี่ โอเคบีนก็แล้วกัน เดี๋ยวนี้ Dear อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่า Dear ต้องติวโอเน็ต วันนี้ก็ไปติวเพิ่งกลับมานะ ก็เลยมาหาคลิป รองเท้าอีกแล้วคือแบบดูดิ สโลเนื้อยังไม่ขึ้นเลยอะบันสนุปปี้ได้ชนะไปนะ อันนี้รู้เลย เอ้ย กล้องตก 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 แป๊บ นี่ อันนี้นะ อาจจะขึ้นไม่พร้อม อาจจะขึ้นไม่พร้อมกันนะ แต่ว่าบันสนุปปี้สโลกว่าอยู่แล้ว โอเค โอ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 ้โห บันสนุปปี้อีก นี่ต้องบีบใกล้ๆเลย นี่ ดูใกล้ๆเลย บันสนุปปี้ และอันสุดท้าย มิสคาวาอิ กับบันสนุปปี้ เรามาดูความสโลกัน หนึ่งสองสาม โอ้โห ผู้ชนะของเรา เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวผู้ชนะก่อน โอ้ยกอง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  เดี๋ยวมาแนะนำตัวผู้ชนะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือมันสว่างอยู่นะ แต่ Dear เปิดแฟลชไปพันนั้นแหละนะ นี่เป็นบันสนุปปี้ที่มีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะ นี่เห็นปะ เห็นไหม เห็นลางๆนะ แล้วก็เป็นเนื้อที่ดีที่สุดและสโลสุด Dear ไม่ได้เอามาสองอันนะ อันนี้คือแรแล้วนะคะ อันนี้คือปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเนี่ย เห็นไหม เห็นปะ ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย ปี สองพันสิบเจ็ด แรแล้วนะ ราคาประมาณนี้ นี่นะ คือกล้องอาจจะสั่นไปนิดนึงนะ เป็นผู้ชนะในนี้ค่ะทุกคนเนี่ย นี่นะคะ คือตอนนี้มันเวลาประมาณนั้นแล้วอะประมาณนั้นอะ เห็นปะ หก โมงเย็น นี่ ก็โอเคค่ะสำหรับ คือ Dear อาจจะลงคลิปไม่บ่อยแล้วนะทุกคน เพราะว่า Dear ต้องให้ผ่านงานโอเน็ตไปก่อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ Dear ก็ผู้ชนะก็คือบันสนุปปี้ของเรานั่นเองนะคะ นี่ ขาตั้งกล้องมันบ้าไปแล้ว โอเค มาดูบันสนุปปี้กัน นี่เนอะคือแบบให้ดูรายละเอียดเลยให้ดูรายละเอียดเลย ตำหนินะโหดมาก ลายเส้นยังนี่เลยดูดิ